ล้างรถแต่กะหลงเข้ามาย่านนิคมอุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆแถวNewmarketจ้ะทุกคนจ้าเฮาไปเบิ่งกันจ้า แถวนี้ก็เป็นบริษัทหรือว่ามีโรงงานแบบบ่หลายปานใดนะคะเป็นโรงงานขนมจ้ะท่านผู้ชมจ้านี่ขนมมากนี่ ป๊อดใหญ่อยู่เด้จ้า มาล้างรถละกะหลงเข้ามาแถวย่านนิคมอุตสาหกรรม เล็กๆน้อยๆแถวย่านNewmarketใกล้บ้านแม่พิงจ้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดแม่พิงก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะคะ ผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้แม่พิงด้วยเด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า มาบัดที่นี่จ้าเย็บเข้ามาจ้า <laughs> พาไม่ล้างรถแต่กะหลงเข้ามาย่านนิคมอุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆแถวNewmarketจ้ะทุกคนจ้ามันเป็นโรงงานนะคะ เป็นโรงงานแล้วก็มีบริษัทต่างๆค่ะท่านผู้ชมจ้าก็เลยเนี่ยจ้าได้โอกาสพอดี เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิงจ้าแล้วก็นี่ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งนะคะ โซนของโรงงานนะคะแม่พิงกับมาล้างรถให้เบิ่งก่อนจ้ะตรงที่ล้างรถตรงนี้นะคะ มันเป็นแบบใหม่จ้ะ <laughs> ก็เลยเห็นแต่เขาเจ้าบอกว่าอันแม่พิงไปล้างรถตรงนี้เด้อมันแห้งว่าสั่นอ้าวเนาะจังใดล่ะคะ <laughs> พอได้ยินเขาเจ้าเว้าก็โอ้ยหูผึ่งเลยนะคะ ก็เลยนี่ละจ้าได้โอกาสขับรถมาตรงโซนนี้พอดีก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านจ้า ขอแนะนำให้ข้าเจ้าก่อนนะคะ โฆษณาให้ข้าเจ้าแน่นะคะใดๆก็เป็นสมาชิกของข้าเจ้าแล้วนะคะนั่นละจ้าผู้ใดมีรถในแคนาดานะจ๊ะก็แนะนำคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะที่ล้างรถอัตโนมัติของปั๊มน้ำมันปิโตแคนาดาจ้ะข้าเจ้ามีหลากหลายสาขานะคะ สะดวกว่างใดก็เข้าไปล้างรถว่างนั่นละจ้า เนาะหน้าหนาวเด้ผู้ใดสิอยากจะล้างรถยืนล้างรถนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเอียงมันหนาวอากาศเย็นเนาะโอ้นั่นละจ้า ที่สำคัญเป็นตัวช่วยของเราก็คือ นี่เห็นไหม ที่ล้างรถอัตโนมัติจ้า มองนี่มันดีจังไดนะคะ <laughs> ตรงที่ที่แม่พิงอันล้างรถอยู่นี่นะคะเขาเจ้าบอกมาว่าเป็นมอง super wash ว่าสั่น super wash นั่นก็คือว่า ล้างรถแบบเร่งดันแบบแห้งๆแล้วก็ล้างรถแบบเกลี้ยงเก่าเด้ จังไดท่านผู้ชมจ้ากะสิแห้งคือจังเขาเจ้าว่าล่ะนั่นล่ะเนาะเบิ่งแน่ อันเครื่องยนต์มันสีดอันน้ำลงมาใส่รถเฮาแหมเห็นบ่จ้า <laughs> กะสีสะอาดก็จังอันเขาเจ้าว่านั่นล่ะจ้าเนาะอะ นั่นล่ะจ้าแนะนำจ้าท่านผู้ชมจ้า <laughs> ที่ล้างรถอัตโนมัติของปั๊มน้ำมันปิโตรแคนาดาจ้าสะดวกสาขาใดก็เข้าไปใส่ บริการสาขานั่นล่ะจ้า ตอนแรกแม่พิงคิดว่าแม่พิงสิมาดูดฝุ่นก่อนออกไปเยี่ยมชมนิคมอุตสาหกรรมจ้า <laughs> ว่าจะดูดฝุ่นรีวิวการดูดฝุ่นด้วยเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติของปั๊มน้ำมันปิโตรแคนาดาแห่งนี้จ้ะแต่พอจะเลี้ยวไปนะคะ มันมีรถจอดอยู่คันหนึ่งอยู่จ้ะแล้วก็มีอยู่สองเครื่องนะคะแม่พิงก็เลยโอ้ขี้คร้านต่อแถวนะคะ ไปบัดที่นี่จ้ะแม่พิงสิพาไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะ เป็นนิคมอุตสาหกรรมเล็กๆนะคะ แถว Newmarket จ้ะแถวบ้านแม่พิงนั่นแหละจ้ะบ้านแม่พิงเขาทางเข้าทางออกออกได้หลายหลายหมองหลายทางจ้ะอ่ะบัดที่นี่จ้ะบ่พูดพร่ำทำเพลงอีหยังนะคะเฮาไปเบิ่งกันจ้า แถวนี้ก็เป็นบริษัทหรือว่ามีโรงงานแบบบ่หลายปานใดนะคะ อยู่แถว Newmarket นี่แหละจ้านะคะ เห็นบ่ป้ายอันมองอันขับรถนะคะป้ายบอกขับรถ speed อะแค่ 40 นะคะนั่นแหละจ้าเอาอันนี้นะคะขวามือโรงงานอีหยังนี่ค่ะท่านผู้ชมจ้านี่ โอ้ก็ใหญ่อยู่นะคะ เห็นบ่จ้านี่ นอตอะไรเนี่ย <laughs> แม่พิงก็ไม่รู้จ้ะท่านผู้ชมจ้าเอาอ่านตามป้ายตามชื่อป้ายไปเลยเด้อจ้าเด้อผู้ใดอ่านออกก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ อันเอิ้นว่าจังไดจ้ะโซนนี้จ้ะมันเป็นโรงงานแล้วก็บริษัทนะคะ ทั้งสองข้างทางเลยเด้ท่านผู้ชมจ๋าทั้งซ้ายมือแล้วก็ขวามือแม่พิงจ้านะคะ มีโรงงานต่างๆหลากหลายจ้ะและที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมจ๋า มีโรงงานขนมนะคะ มีโรงงานขนมด้วยนะ ท่านผู้ชมจ๋าโรงงานขนมที่เขาเจ้าขายในแคนาดานี่แหละจ้านี่ เดี๋ยวแม่พิงจะให้ดูนะคะ อันนี้นี่คืออะไร อันนี้ไม่รู้ค่ะ <laughs> เล็กไซส์วสันเอาจังใดโรงงานผลิตเรือหรือเปล่าค่ะท่านผู้ชมจ๋าอ่ะนะคะเฮาขับไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าบางที่กับแม่พิงกะเนาะ <laughs> ทั้งขับรถไปทั้งอัดคลิปไปนำให้เบิ่งนะจ๊ะอันนี้คืออะไรอ๋อนี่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 อันนี้ก็คือว่าเป็นโรงงานจ้ะนี่อยู่ขวามือนะคะ เป็นโรงงานขนมจ้ะท่านผู้ชมจ้ะนี่ขนมม่านี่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 นะคะขวามือนี่จ้ะเห็นบ่นะคะ ตึกขาวๆนี่แหละจ้ะที่มีต้นไม้บังอยู่นี่นี่ป๊อดใหญ่อยู่ด้วยจ้ะขนมเป็นโรงงานขนมนะคะที่ผลิตขนมให้คน <laughs> เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็อยากกินคือกันละจ้ะขนมยี่ห้อมานะคะนั่นละจ้าโอ้เขาเจ้าก็มีโรงงานอยู่ตรงนี้เนาะแม่พิงก็เพิ่งจะสังเกตเห็นนะคะเคยผ่านอยู่เทื่อนึงจ้ะก็บ่ค่อยได้เบิงบ่ค่อยได้อัดคลิปให้เบิงจ้ะนี่นะ ก็เป็นโรงงานบ่ใหญ่เด้เนาะบ่คือแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูบ้านเฮานะจ๊ะนั่นละจ้ะบ้านเฮาว่าซั่นโอ้ยเนาะสมุทรปราการแม่พิงจ้า โอ้ยเนาะแต่ก่อนแม่พิงก็เคยอยู่แถวสมุทรปราการจ้ะเนาะอ่ะนะคะเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าก็มีหลากหลายจ้ะในซอยอีกอันเข้าไปแต่ละซอยก็มีโรงงานเด้อจ้ะเด้อแต่แม่พิงก็ขอ อัดคลิปแถวตรงแม่พิงผ่านให้เบิ่งจ้ะ นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะแถวนิคม อุตสาหกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะท่านผู้ชมจ๋าบ่แม่นใหญ่ปานใดนะคะแต่เขาเจ้าก็มีนิคมอุตสาหกรรมแหมท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เป็นตามาสมัครงานอยู่เด้เนาะจังใดนะแต่ถ้าใครที่จะมาสมัครงานก็ต้องขอบอกเลยว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษนะคะถ้าบ่เก่งภาษาอังกฤษกะเขาเจ้าบ่รับจ้ะเนาะนั่นละจ้ะ <laughs> ในที่สุดแม่พิงก็พาขับผ่านมาแล้วนะจ๊ะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเล็กๆน้อยๆแถวโซนแม่พิงอยู่จ้ะก็มีโรงงานเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะนะคะแม่พิงก็ขับรถมาเรื่อยๆแล้วจ้ะผ่านมาแล้วเด้หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะพาเลาะพาเยี่ยมชมจ้ะท่านผู้ชมจ้ะเผื่อใครนึกภาพไม่ออกเนาะ <laughs> ว่าโรงงานแถวอัน แคนาดาเป็นจังใดนะคะนิคมเล็กๆจ้ะบ่ได้ใหญ่หลายนะคะ ไม่ได้เป็นกว้างใหญ่ไพศาลนะแม่ท่านผู้ชมจ้ะแต่ถ้าเป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งของท่านประธานนะคะที่ทำงานอยู่นะจ๊ะอันนั้นใหญ่ใหญ่จ้ะนะคะมีคลิปเก่าๆอยู่จ้ะแม่พิงเคยอัดคลิปนะคะ ลงเกี่ยวกับบริษัทฮอนด้าแล้วก็มีบริษัทผลิตรถยนต์ยี่ห้อต่างๆนั่นแหละจ้ะโอ้ยแม่พิงก็บอกบ่ถึกแล้วนะคะยี่ห้อต่างๆแถวนั้นเลยจ้ะอันนั้นจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมแบบใหญ่มากเลยค่ะ ขับรถไกลจากบ้านแม่พิงประมาณโอ้เกือบชั่วโมงจ้ะท่านผู้ชมจ้าท่านประธานของเฮานะคะ <laughs> นั่นละจ้ะเนาะอ่ะนะคะเมื่อแม่พิงมาถึงแยกไฟแดงจะสังเกตเห็นบ่นะคะถ้าผู้ใดอันขับรถนะคะฝั่งขวามือถ้าเป็นไฟแดงแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเลี้ยวไปได้นะคะถ้าไม่สอบขับ สอบเด็ดอันเทสใดนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> หรือแต่ว่าถ้าไม่มีรถนะคะกะสามารถเลี้ยวขวาไปได้จ้ะแต่ถ้าผู้ใดสอบขับรถนะคะถ้าติดไฟแดงอยู่กะให้หยุดรถก่อนนะคะก่อน จอดรถก่อนอันทางม้าลายนะคะห้ามไปเหยียบเส้นทางม้าลายนะคะมิฉะนั้นนี้ สอบผ่านนะคะในการได้ test หรือ test ได้นะคะกับผู้คุมสอบจ้า <laughs> โอ้ยเนาะจังใดนะคะแม่พิง เว้าอันมาหอดอันมองขับรถรถอรวดนะคะบอกการขับรถนะคะนั่นแหละค่ะบอกต่อนะคะเมื่อไฟเขียวแล้วนะคะนี่เห็นไหมมีสัญญาณไฟเขียวนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายจ้ะเห็นไหมเลี้ยวซ้ายมานะคะให้อยู่เลนที่ใกล้ตัวเฮาที่สุดนะคะเห็นไหมคะนี่ จังหวะนี้นะคะเห็นบ่นี่แหละจ้ะเนาะถ้าเฮาสิเข้าอันออกเลนฝั่งขวามือนะคะก็เปิด เลี้ยวมาแล้วนะคะค่อยเปิดไฟสัญญาณไฟนะคะฝั่งขวามือคือเฮาสิมานะคะเบิงรถเบิงกระจกหลังนะคะ เบิงกระจกข้างละกะนั่นแหละจ้ะ shoulder check นะคะกลับมาอยู่ฝั่งขวามือได้เลยจ้ะนะเมื่อปลอดภัยนะจ๊ะนี่เห็นบอกมาถึงแยกอีกแล้วบัตรที่นี่ <laughs> พอมาถึงแยกนะคะแม่พิงก็จะเลี้ยวขวานะคะจังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้มันเป็นไฟเขียวนะจ๊ะนี่งวกซ้ายงวกขวาเบื้องก่อนนะคะมีคนข้ามถนนไหมไม่มีเราก็เลี้ยวขวาไปได้เลยนะคะอยู่ช่องที่ใกล้ตัวเฮ้ามากที่สุดนะคะ นี่ละจ้าแต่เราเห็นสังเกตป้ายไหมคะนั่นจ้ามันให้เราเบี่ยงซ้ายนะคะแล้วก็เปิดไฟ นะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ สัญญาณส่งสัญญาณก่อนนะคะแล้วก็บึงกระจกหลังกระจกข้างแล้วก็ shoulder check ฝั่งซ้ายนะคะนั่นแหละจ้าบ่มีรถเข้ากับเขามาเล่นได้เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมอ่ะจังได้นะ <laughs> นั่นละจ้ะอ่ะมาทีนี้นะคะอันนี้ก็ใกล้แถวบริเวณโรงเรียนแล้วนะคะเห็นไหมเขาก็จะมีป้ายบอกละจ้ะขับประมาณ40เด้อซึ่งเจ้าเด้อห้ามเกินเด้อนะคะ <laughs> เห็นป่ะจ้ะนะคะนี่นะคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นไหมนะคะแม่พิงก็ขับรถมาเรื่อยๆจ้ะข้างหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงเด้อแม่พิงนะคะเบิ่งเอาสังเกตป้ายนะจ๊ะแม่พิงก็เปิดสัญญาณไฟนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะเห็นไหมนะคะแม่พิงก็มาอยู่ทางเลนซ้ายนะ นี่เห็นบอพอดีมันไฟเขียวเห็นบอจ้าสังเกตไฟเขียวแล้วก็ขับรถขึ้นมาได้เลยนะคะขับรถเลื่อนๆขึ้นมาจ้ะรอจังหวะนะคะเพื่อที่เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะท่านผู้ชมจ้าถ้าไม่มีรถก็ จังหวะนี้คือเลี้ยวได้นะคะแต่แม่พิงให้รถอีกคันหนึ่งมันผ่านไปก่อนจ้านะคะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะนะนี่ นะเราถึงจะเลี้ยวจ้ะเห็นบ่โอ้ยนี่ นี่เห็นไหมใครที่ขับรถนะคะมาดูเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงแล้วแม่พิงก็คิดว่าน่าจะขับรถได้แล้วนะคะในแคนาดาจ้าเพราะว่าอะไรแม่พิงลงบ่อยๆนะคะพยายาม ถ่ายคลิปเก็บภาพให้เบิ่งนะจ๊ะเผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่จะไปสอบใบขับขี่นะคะหรือว่าอยากจะขับรถในแคนาดาจ้ะนะคะ ในแคนาดานะคะฝั่งเลนของถนนนะคะเราจะขับรถฝั่งขวามือนะจ๊ะเลนขวามือจ้ะ เราก็มาถึงป้าย stop แล้วจ้ะนี่เห็นบอป้าย stop นะคะเราก็จะหยุดรถก่อนนะคะนี่นับ1 2 3นะคะเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาไม่มีรถนะคะเฮากะเลี้ยวไปได้จ้ะเห็นไหม ไม่มีรถไม่มีคนข้ามถนนนะจ๊ะเฮาก็ขับมาได้เลยจ้ะ เห็นมาจ้ะเนาะง่ายง่ายได้จ้ะ <laughs> ง่ายไหมนะคะเอาเนาะนะคะแล้วก็มาดูบรรยากาศนะคะ บ้านเรือนของคนแคนาดาคนแคนาเดียนจ้ะท่านผู้ชมจ้ะนี่บ้านเขาเจ้าจะไม่มีรั้วนะคะเอาแล้วนะคะมาถึงป้ายหยุด stop อีกแล้วจ้าเห็นไหมนะคะน่าจะหยุดรถนับ1 2 3นะคะดูซ้ายดูขวาบอบบี้รถกะไปได้เลยจ้าเห็นไหม เนาะบ้านเขาเจ้าหลังใหญ่ๆจ้ะโซนนี้นะโซนฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชมจ้าที่แม่พิงถ่ายคลิปอยู่นี่นะบ้านมีแต่หลังใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชมจ้า พื้นที่หน้าบ้านเขาเจ้าก็หลายๆนะแต่ว่าตอนที่หิมะตกกับอัน เอิ้นว่าจังไหนฮะหญ้าเนาะสนามหญ้าเนี่ยแม่ขี้คานตัดนะคะขี้คานดูแลจ้ะถ้ามีบ้านพื้นที่เยอะๆนะคะก็ขี้เกียจดูแลจ้ะเนาะนะคะ <laughs> นั่นแหละจ้ะขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะอ้าวเห็นบอนี่มี ป้าย stop อีกแล้วจ้ะท่านผู้ชมจ้ะเมื่อเจอป้าย stop ตอนใดกะเฮ็ดคือจังที่แม่พิงบอกนั่นแหละจ้ะนะฮะ บ่มีคนข้ามถนนบ่มีรถแล้วเฮาก็ออกตัวได้นะคะ นี่นะคะ หิมะก็ยังบ่ทันได้ละลายดีดอกจ้า <laughs> ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวคือเก่าจ้าแต่หิมะไม่ตกนะคะ บางวันก็ประมาณ-6 -5 -4 -3 อากาศก็1 2 3อยู่ประมาณนี้ละจ้าวันนี้แดดออกนะคะ จังหวะดีจ้าเห็นไหมนะคะ <laughs> เนาะเอ้ยบรรยากาศดีอยู่เด้อจ้านี่นะคะ อันนี้ก็อยู่แถวบ้านแม่พิงแล้วจ้าท่านผู้ชมจ้าเห็นบ่นี่นะคะลักษณะบ้านข้าเจ้าก็จะเป็นแบบนี้ละจ้าเนาะเอานะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อบัดที่นี้ท่านผู้ชมจ๋า <laughs> แม่พิงจะต้องขอลาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงต่อๆไปในเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณหลายๆนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ทุกกำลังใจจ้าที่ให้กำลังใจแม่พิงมาโดยตลอดเนาะคลิปนี้สำนีเด้อสวัสดีค่ะ